โสภิตครับ จากนครพนมนะครับ ปักหลังมามีครอบครัวที่สิงห์บุรีครับวัยยี่สิบแปดครับ
มีรางวัลนะครับ โอ้โหดูครับ แหมไต่ลูกที่ตามชาร์จทันค่อยขยับเข้ามาโอ้โหแข้งขวาสวยครับลูกนี้อิหร่านครับโอ้โหเตะซ้ายสูงนะครับ แหม
ยอดแสนชัย รอดึงจังหวะสองดีๆครับ อย่ารับเยอะครับอย่ารับเยอะ
โอ้โหตามปั๊มเข่า
โอ้โหดูพลังครับดูพลังครับ ต้องออกอาวุธบ้างครับยอดแสนชัยเดี๋ยวได้ใจครับ
โอ้ไล่แขนเก่งจริงๆครับเป็นมาโซฟาการี โอ้โห ไต่สวนกำปั้นเลยครับยอดแสนชัย
พยายามจะหั่นเพราะกำปั้นนี่มาเป็นชุดๆครับ อ่าเล็ก
โอ้โหบวกหมัดกันแล้วนี่หมัดของเพแมนนี่ถึงนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆเบียดไปใกล้ๆครับไปดูวงในครับเพแมนว่ายังไง
ร่างกายครับล้มบ่อยๆน้ำหนักตัวก็จะกดทับลงไปลงไปแล้วครับ ไม่ต้องเตาะขาให้อยู่ครับเตาะขาให้อยู่ต่อยไปสองหมัดครับ โดนเต็มๆเหมือนกันครับเพรแมน
แม่ดูครับ หันข้างกันเลยนะครับเสียวเข่าของยอดแสนชัยเลยครับโอ้โหแต่ว่าลูกนี้หลบไม่พ้นจริงๆครับเจอยัดไส้เข้าไป
แต่ก็ดูที่เจตนาครับ
โอ้โหบวกหมัดกันครับ หมัดขวายอดแสนชัยเข้าก่อนนะครับ ลากมาตีแล้ว น่วมไม่น่วมยุบไม่ยุบ เกาะติดนะครับยอดแสนชัย
ได้เวลาเอาคืนแล้วครับยอดแสนชัยทบต้นทบดอกครับยกนี้ โอ้โหดูบิดครับ
ฟาการี โอ้แต่ว่ายังเบิ้ลแข้งซ้ายดีครับ
แม่ทำท่า
ออกแข้งดีแต่ว่าต้องมีน้ำหนักครับ
ทำท่าทำท่าจะเป็นกล้วยตากแล้วครับลากมาตีแล้ว เริ่มจะนิ่มเริ่มจะหวานแล้วครับใส่ไปค้ำค้ำครับต่อยครับเอา
แม่เพมาโซฟาการีก็มาโซฟาการี
อ่ะไปกันต่อครับ เด็ดมวยเดือด ช่วง ต่อยเข้าไป
ขยับไป
นี่ครับต่อยหน้าไม่หล่นก็ต้องต่อยพุงต่อยลำตัวครับต่อยขั้วหัวใจบ้างครับอย่างนี้ครับ
แต่เปลี่ยนแผนแล้วครับยอดแสนชัยครับยกนี้
ถูกต้องครับมาทรงเดียวมาสไตล์เดียวไม่ได้ครับ
เดินลุยแหล่แล้วครับว่ายังไงเพมาโซฟาการีโอ้โหอัดเข่า เต็มๆเลยครับถึงกับแยกเขี้ยวเลยครับลูกนี้
ยอดแสนชัยค้ำค้ำ ฝันครับมา เพรแมนนี่แขนขาแกยาวผิดปกตินะครับดูสังเกตดูครับ
แม่เจอข่าวนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบแล้วครับพยายามจะ
เงาปีศาจเลยครับ ไปไหนไปด้วยอ้าว อ้าวลำตัว ต่อยหน้าอกต่อยท้องนี่ยังไงก็ไม่พลาดครับ บี้หนักแล้วแม่พี่เลี้ยงพยายามจะให้โบกเดินครับ ใจสั่งมาแต่ขามันชักจะก้าวไม่ออกครับ
แม่เพแมนก็คงบอกว่าโบจะไงให้ถามผมด้วย
โอ้ โห ใครเป็นนักกีฬานี่น่าจะรู้ครับ เหลืออีกยี่สิบเมตรสามสิบเมตรสุดท้ายนี่มันจะหมดจะหมดจะหมดนะครับโอ้โห
โอ้โห
ดูครับ
นี่ครับลูกสะบัดศอกของยอดแสนชัยนะครับ แล้วดูครับวงในครับมีผลเลยนะครับทำให้เพแมนโซฟาการีนี่อ่อนแรงลงมาเรื่อยๆครับ โหนตีบินตีครับลูกนี้ ต่อยหมัดอัดลำตัวไปตามด้วยเข่า โอ้โห
โอ้โห ดีไม่โดนหางคิ้วนะครับนี่แท็กเข้าเอวเททิ้งลงไปเลยครับกดน้ำหนักตัวทับลงไป
ลงไปทั้งยวงเลยครับแบบนี้อัดเข้าเข่าเข้าไปครับบริเวณขั้วหัวใจครับ
And the winner by unanimous decision,
คะแนนออกมาเป็นเอกฉันท์ครับ
Red Corner!
เก๋าเอาอยู่ครับคู่นี้ครับยอดแสนชัยสอโสภิตครับเอาชนะคะแนนเพมาโซฟาการีไปได้แบบสุดมันจริงๆ
ยอดแสนชัยซอ